วัสดีค่ะเบลนิภาดาค่ะ
ครับพูดถึงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องนี้เป็นยังไงบทบาทเป็นยังไงนะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะคะก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของหนูเลยซึ่งตอนแรกที่บอสโจติดต่อมาก็คือตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยินดีมากๆที่จะมาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็สำหรับ character นะคะของคำแพงเนาะในเรื่องคายอ้อนะคะก็จะเป็น เด็กน้อยสดใสเป็นเด็กที่มีความฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากมีโอกาสเป็นศิลปินเหมือนมีน้องอุ๋งอิงเป็นไอดอลในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเป็นหมอลำมีความใฝ่ฝันว่าชอบในการร้องเพลงมากแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีโอกาสมารู้จักพี่ๆมากมายหลายท่านแล้วเราเนี่ยก็คือเหมือนคำแพงเองเนี่ยเป็นเด็กที่มีเซนส์คือสามารถสื่อกับสิ่งลี้ลับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยเตือนเพื่อนๆคอยบอกเพื่อนๆว่าอุ๊ยสิ่งนี้มันไม่ดีนะสิ่งนี้มันแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็น่าสนใจมากๆอยากจะบอกว่าทำการบ้านหนักมากเพราะว่า แต่ก่อนน่ะหนูเคยเล่นแต่ละครค่ะเคยผ่านงานละครมาก่อนก็ยังไม่ได้เคยแบบผ่านกล้องใหญ่ที่เป็นกล้องของภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยต้องแบบเต็มที่สุดๆแล้วก็พยายามเพิ่ม inner อะไรต่างๆก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มใหม่ๆด้วยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบบทบาทการแสดงมันจะแตกต่างจากละครมากไหม
แตกต่างค่ะแตกต่างเพราะว่า ด้วยความที่คำแพงเนี่ยเขาต้องเป็นเด็กที่มีความฝันนะคะก็เลยจะมีความหวังนิดนึงคือสายตาอะไรต่างๆอย่างเนี้ยก็จะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าเราแบบมาจากครอบครัวที่ยากจนอย่างเงี้ยแล้วก็มีความฝันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องจินตนาการไปให้ได้ว่าเด็กน้อยคนนี้แบบจะไปถึงไหนอะไรยังไง
แต่ว่าในเรื่องมีร้องหมอลำแน่ๆเลย
มีค่ะมีก็จะได้ฟังเสียงสดๆด้วยค่ะทุกท่านอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้ววันนี้บวงไปแล้วจะมีคอนเสิร์ตตอนเย็นอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้บวงสรวงไปแล้วตอนเช้านะคะแล้วก็รอขึ้นเวทีกับบอสโจอีกตอนเย็นค่ะรับรองว่าสนุกแล้วก็ม่วนแน่นอนค่ะ
เรียกว่าแบบทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากันแบบ
มาเต็มวงเลยค่ะวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงค่ะที่วัดบางปิ้งค่ะ
นักบินของเราลงมาแล้วนะฮะนักบิน เราต้องเอาภาพทัชที่ไหนที่อะไรฮะ
แล้วนอกจากอันนี้ยังมีมองว่าอยากจะทำอะไรอีกไหมนอกจากร้องเพลงละครแล้ว
เอาเหรออ้าวเดี๋ยวมายืน AirDrop ไปยืน AirDrop พร้อมกันดีกว่า
ค่ะ ก็นอกจากงานภาพยนตร์นะคะก็จะมีเปิดกล้องละครตอนปีใหม่นี้ก็ชื่อเรื่องพลอยน้ำเพชรทางช่องวัน31 ค่ะแล้วก็
โอเคหนุ่มโจ มาเป็น center หน่อยครับอ่ะ หนุ่มโจจ๋า
จะมีทำซิงเกิลใหม่ด้วยเดี๋ยวในถัดไปก็จะเอาไปเสนอผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
แล้วจะปล่อยเพลงเมื่อไหร่เนาะ
สื่อครับ
เดี๋ยวต้องคิดว่าในต่อไปจะแต่งเองด้วยค่ะเดี๋ยวต้องรอไป
ใครอยากได้ภาพข้างบน เพ บนฮอฮะ
ขัดเกลาอะไรเพิ่มอีก
มา AirDrop เลยครับด่วน
เรื่อยๆก่อน
ก็สุดท้ายนี้ฝากภาพยนตร์
หนุ่มโจจ๋าเปิด
ค่ะ
AirDrop มาหน่อย
ค่ะก็ฝากแฟนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะฝากภาพยนตร์คายอ้อไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ฝาก
ไทยรัฐอมรินทร์ครับ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ FC ของพี่ๆนักแสดงศิลปินทั่วประเทศเลยนะคะยังไงก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ใกล้ปีใหม่อวยพรปีใหม่สัก
เบน
ค่ะก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะยังไงก็ขออวยพรปีใหม่นะคะให้แฟนๆที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางกลับบ้านปีใหม่นะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ
ไทยรัฐ AirDrop ไหม เราจะปล่อยแล้ว
เพลงที่การไปประกวดแล้วเกิดดราม่าอะไร